ดีค่ะ วันนี้ร้าน omamori happylove นะคะ จะมาแนะนำเครื่องรางสอบผ่านนะคะสำหรับน้องๆระดับมัธยมนะคะ หรือจะเป็นระดับประถมก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าอยากสอบผ่านเลื่อนชั้นนะคะ แนะนำเป็นชิ้นนี้ได้เลยนะคะ หรือสอบวิชาต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ สอบได้ที่หนึ่ง ช่วยในเรื่องของเกรดด้วยนะคะ แนะนำเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ ปังมากๆ แล้วก็ขายดีฮิตฮอตมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ อุซงิ underscore cat นะคะ ไอ จี และ Facebook นะคะ omamorihappylove นะคะ Twitter นะคะ at omamorihappy นะคะ สนใจก็ทักเข้ามากันได้เลยนะคะ เครื่องรางสอบผ่านนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาแนะนำเครื่องรางชิ้นไหนนะคะ ต้องรอติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย